เลย
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks.
พุทธปรัชญา บทที่ 7 ภารกิจของพระพุทธศาสนาต่อประเทศไทย จุด 3 สิ่งเคารพอันเป็นพระพุทธรูป จากพุทธประวัติเราทราบว่า ในชั้นแรกทีเดียวนั้น พุทธศาสนิกไม่มีพุทธรูปไว้สำหรับเคารพบูชา และหลังพุทธกาลแล้วถึง300 ปีพวกกรีกที่มามีอำนาจในอินเดียจึงได้สร้างพระพุทธรูปแบบคันธาระขึ้นเป็นครั้งแรก ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาก็ดูเหมือนว่าศิลปะแห่งการทำพระพุทธรูปนี้ได้กลายเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียว และในสมัยแห่งจักรวรรดินิยมของอินเดียในสมัยเมื่อชาวอินเดียมีเมืองขึ้นอยู่ทั่วไปในแหลมอินโดจีนและอินโดนีเซียนั้น ชาวอินเดียที่อพยพมาอยู่ในดินแดนใหม่ก็ได้ร่วมมือกับชนชาติเจ้าของถิ่นสร้างรูปเคารพขึ้นมากหลาย ในสมัยธราวดีระหว่างค.ศ. 457 ถึง 467 เมื่อพวกมอญมีอำนาจอยู่ทางซีกตะวันตกของลุ่มน้ำเจ้าพระยานี้ ได้มีการสร้างเทวรูปทางศาสนาฮินดูหรือพราหมณ์ขึ้นเป็นจำนวนมากมาย ซึ่งได้ใช้หินอัคนี igneous rock ชนิดแอนดิไซต์หรือไมโครไดออไรต์สลักเป็นรูปขึ้น พระพุทธรูปหินก็ปรากฏขึ้นในสมัยนี้ และต้องนับว่าเป็นพระพุทธรูปสมัยเก่าแก่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย ปรากฏว่าเทวรูปและพระพุทธรูปทำด้วยหินอย่างนี้มีพบอยู่หลายแห่งแม้แต่ทางตะวันออกของประเทศ แสดงว่าแม้สมัยที่เขมรมีอำนาจระหว่างค.ศ. 957 ถึง 1257 ศิลปะการทำพระพุทธรูปด้วยหินก็ยังมีอยู่ ทั้งต่อมาเมื่อถึงสมัยศรีวิชัยทางปากใต้ค.ศ. 657 ถึง 1157 การใช้หินสลักทำพระพุทธรูปก็ยังเป็นที่นิยมกันอยู่ แต่ได้ใช้หินต่างชนิดกัน กล่าวคือพวกเขมรชอบใช้หินทรายสีตุ่นทำพระพุทธรูปส่วนพวกศรีวิชัยชอบใช้หินทรายสีแดง นี่ไม่ใช่เป็นด้วยเหตุผลอื่นไกลเลยหากเป็นด้วยการอยู่ใกล้กับแหล่งหินนั่นเอง เช่นปรากฏว่าดินแดนที่พวกเขมรอยู่นั้นใกล้เคียงกับแหล่งหินทรายสีตุ่นของที่ราบสูงโคราช และในบริเวณดินแดนของพุทธศาสนิกปากใต้เช่นที่เมืองชัยยานั้นมีแหล่งหินทรายแดงอยู่ห่างจากโบสถ์ที่เก็บพระพุทธรูปไม่เกิน5 กิโลเมตร อย่างไรก็ดีถ้าเราถือกันว่านครธรวดีอยู่ทางนครปฐมหินแอนเดไซต์สำหรับทำพระพุทธรูปก็ต้องนำมาไกลมากกล่าวคืออาจนำมาจากภูเขาใหญ่ทางทิศตะวันตกของเมืองสุโขทัย หรือจากเมืองสระบุรีหรือบางทีเทวรูปและพระพุทธรูปอันทำด้วยหินอย่างนี้อาจถูกนำตรงมาจากอินเดียด้วยซ้ำไปซึ่งเรื่องนี้กว่าจะกระจ่างแจ้งได้ก็ต้องมีการวิจัยทางธรณีวิทยาประกอบประวัติศาสตร์ด้วยเท่านั้น
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa six.
เราจะต้องพิจารณาปัญหาเรื่องการทำพระพุทธรูปด้วยหินนี้ให้ดี เพราะว่าวิทยาศาสตร์สังคมยอมรับกันว่า ระยะแรกแห่งการก้าวหน้าในทางเทคนิคของมนุษย์นั้นอยู่ในสมัยหิน ในสมัยนั้นได้มีการค้นพบวิธีทำเครื่องมือสำหรับผ่าตัดจากหินเหล็กไฟฟลินต์ก่อน ต่อมาก็ก้าวหน้าไปสู่การใช้หินแบบอื่นๆเช่นทำอาวุธจากหินชนวนหรือชีสเป็นต้น ซึ่งอาวุธในระยะหลังนี้มีรูปร่างน่าดูยิ่งกว่าเครื่องมือทำจากหินเหล็กไฟเป็นอันมาก แต่ทว่าศิลปะหรือวิทยาศาสตร์แห่งการสลักหินเมื่อ 1,400 กว่าปีมาแล้วนี้เป็นเทคนิคสูงมากและน่าจะเกิดในชั้นหลังอย่างเร็วที่สุดก็จะต้องเกิดหลังสมัยเหล็ก เพราะหากขาดเครื่องมือเหล็กสำหรับสลักหินแล้วศิลปะในทางนั้นก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ ฉะนั้นและจะต้องถือว่าสมัยแห่งพระพุทธรูปหินนี้ย่อมเป็นสมัยหลังสมัยทองแดงและสมัยเหล็กนมนานอยู่ แต่ก็เป็นของแน่ได้ว่าจิตใจที่ชอบในการใช้หินนั้นย่อมสืบเชื้อสายมาจากสมัยหินทีเดียว ยังมีหินอื่นๆอีกหลายอย่างที่นำมาทำพระพุทธรูปเช่นกัน เป็นต้นว่าหินปูนหินชนวนหินชีสทั้งนี้นอกไปจากหินทรายและหินตระกูลไดโอไลต์ดังกล่าวมาแล้ว เราจะเห็นว่าเพราะการเลื่อมใสศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาแท้ๆเทคนิคการสลักหินจึงเกิดขึ้นได้ และเพราะฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงมีบทบาทในการช่วยสร้างวิทยาการเทคนิคให้แก่ประเทศไทยเป็นอันมาก แต่อย่างไรก็ตามก็มีข้อเท็จจริงอยู่ว่าทุกวันนี้เราจะหาชาวไทยที่สลักหินเป็นได้ยากมาก เทคนิคที่ยากกว่าการสลักหินคือการสลักแก้วต่างๆที่เกิดตามธรรมชาติให้เป็นพระพุทธรูป แต่ด้วยความเลื่อมใสศรัทธาแท้ๆเทคนิคอย่างนี้ก็เกิดขึ้นมาจนได้ เรามีหลักฐานพอสมควรที่จะนำมาอวดอ้างได้ว่าชาวไทยเราเคยชำนาญในการสลักแก้วธรรมชาติมาแล้ว แต่เราจะได้วิชานี้มาจากจีนหรืออย่างไรไม่ทราบหรือชาวจีนจะได้วิชานี้ไปจากชาวไทยก็ทราบไม่ได้ แต่ขณะนี้เรามีหลักฐานแสดงว่าชาวจีนยังใช้เทคนิคอย่างเดียวกัน ทำสลักหินหยกหินแก้วและหินสบู่ให้เป็นศิลปกรรมต่างๆกันอยู่ส่วนชาวไทยนั้นดูจะเหลือเพียงแค่เทคนิคตัดและเจียระไนพลอยเท่านั้น ซึ่งเทคนิคอย่างนี้พวกคุณเหล่าเชื้อพม่า ก็ยังเป็นผู้นำหน้าเราอยู่มากด้วยซ้ำ
And who does Mama teach? To mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks.
ปรากฏว่าหินแก้วผลึกแก้วและแร่ควอตซ์เป็นสิ่งที่นิยมมาตัดและสลักเป็นพระพุทธรูปกันมากยิ่งกว่าแก้วธรรมชาติอย่างอื่น นี่อาจจะมีต้นเหตุมาจากความหาได้ง่ายของมันก็เป็นได้ ปรากฏว่าประเทศไทยคงมีแหล่งหินแก้วอยู่หลายแห่ง หินแก้วหรือควอตซ์ซึ่งทางเคมีเรียกว่าสารซิลิคอนไดออกไซด์ SiO2 นี้ปรากฏมีในธรรมชาติเป็นหลายลักษณะแต่ที่ค่อนข้างบริสุทธิ์คือที่เกิดในลักษณะเป็นหินแก้ว คือเกิดเป็นเหลี่ยมมีปลายแหลมซึ่งบางทีชาวบ้านเรียกมันว่าเขี้ยวหนุมานแก้วอย่างนี้มีความแข็งคมค่อนข้างสูง หินแก้วแบบธรรมดา เป็นสิ่งที่เป็นผลึกใสโปร่งตาและหินแก้วในลักษณะนี้เทคนิคสมัยใหม่นิยมนำมาตัดทำแผ่นผลึกปรับกำหนดคลื่นวิทยุ แต่เทคนิคสมัยเก่า กลับนำมาไปตัดและสลักทำพระพุทธรูป ผลึกควอตซ์ มีเนื้อภายในเป็นหลายอย่างต่างๆกันเช่นขุ่นมัวเป็นฝ้าขาวข้างในหรือดำขุ่นซึ่งในลักษณะนี้มีคนโบราณทำเป็นพระแก้วไว้เคารพบูชาขณะนี้จะหาดูได้ที่ตึกสมเด็จของพระพุทธาจารย์นวมพุทธสโลวัดอนงคารามธนบุรี ผลึกอย่างใส ไม่มีสีใช้ทำพระแก้วแท้ แต่ก็จะเห็นมีพระแก้วเป็นสีต่างๆเช่นสีน้ำผึ้งสีกุหลาบสีม่วงควอตซ์สีต่างๆเหล่านี้มีผู้นำมาทำเป็นพระพุทธรูปแล้วทั้งสิ้น หินในตระกูลเดียวกับควอตซ์ แต่เกิดเป็นผลึกละเอียดยิ่งเกาะกันเป็นก้อนทึบค่อนข้างไม่บริสุทธิ์นั้นเรียกว่าแจสเปอร์ มีผู้คิดกันว่าพระแก้วมรกตในวัดพระศรีรัตนศาสดารามจังหวัดกรุงเทพมหานคร ซึ่งทำขึ้นจากแจสเปอร์สีเขียวเช่นนี้ แต่บางคนก็ว่าพระแก้วมรกตทำจากหยกเนฟไฟสีเขียวแก่ เห็นจะเป็นด้วยความคุ้นเคยกับควอตซ์ที่คนโบราณต้องการนำมาทำเป็นพระพุทธรูปและเทวรูปต่างๆนี้เองเราจึงนำมันมาใช้ในวิทยาศาสตร์ปัจจุบันและศึกษารู้จักมันได้ดียิ่งกว่าแร่อย่างอื่นมาก อย่างไรก็ดีเนื่องด้วยสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นที่เคารพสักการะบูชาอย่างสูงของปวงชนในโลก สิ่งใดๆอันเป็นของหายากในธรรมชาติมักถูกนำมาแกะสลักเป็นพระพุทธรูป เป็นต้นว่าหยกธรรมดาซึ่งมีสีเขียวอ่อน หยกเนฟไฟรสีเขียวแก่หยกสีขาวหินอ่อนหินสบู่ แบบของเมืองจีนและหินเขาชะโงกนครนายก หรือหินยิปซัม จนกระทั่งแม้แต่ทับทิมก็ถูกนำมาสลักเป็นพระพุทธรูป ในพิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยาทางเศรษฐกิจของกรุงลอนดอน ยังมีตัวอย่างพระพุทธรูปทำด้วยดินสีผักตบซัฟไฟร์อีก ตัวอย่างหินแก้วซึ่งตัดเป็นพระพุทธรูปยังไม่สำเร็จนั้นก็หาดูได้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติรวมทั้งพระพุทธรูปหินแก้วหลายองค์ ส่วนพระพุทธรูปโรสควอตซ์แบบพระสังฆจายนั้นจะดูได้ที่วัดอนงคารามธนบุรี
And who does Mama teach? To ren and hen and pick, preparing her to marry whoever Papa picks. And away to
ต่อมาในสมัยรัชกาลที่3ดูที่ว่าเทคนิคการทำแก้วประดิษฐ์ในยุโรปจะแพร่มาถึงจึงปรากฏมีการทำพระพุทธรูปด้วยแก้วประดิษฐ์กันเป็นครั้งแรก นับว่าพระพุทธศาสนาได้ชักชวนให้เกิดอุตสาหกรรมแก้วขึ้นในประเทศไทยเป็นครั้งแรกเหมือนกัน ครั้นแล้วบัดนี้พระพุทธรูปแก้วธรรมชาติจึงไม่มีผู้ใดทำขึ้นอีกคงมีแพร่หลายก็แต่พระพุทธรูปซึ่งทำด้วยแก้วประดิษฐ์ราคาถูกๆเท่านั้น ทีนี้เมื่อหันมาพิจารณาทางด้านโลหะเราก็เห็นว่านอกจากอุตสาหกรรมทำเหมืองแร่และถลุงแร่จะเกิดขึ้นเพราะความต้องการทำเครื่องมือหินจากเหล็กและทองแดงแล้วอุตสาหกรรมนี้ยังถูกสนับสนุนอยู่ด้วยการเลื่อมใสศรัทธาในศาสนาด้วย ปรากฏว่าในสมัยสุโขทัยนั้นได้มีการใช้บรอนซ์หรือทองแดงผสมดีบุก ในการทำเทวรูปและพระพุทธรูปกันอย่างแพร่หลายแล้ว เทคนิคการหล่อหลอมในสมัยนั้นนับว่าสูงยิ่งและความงดงามของศิลปกรรมในครั้งนั้นก็เป็นอย่างยอดเยี่ยม ขณะนั้นคนไทยคงจะได้ทำเหมืองทองแดงและดีบุกกันอย่างแพร่หลายแล้ว อาจจะได้แร่หรือโลหะมาจากบ่อมณฑลยูนนานของจีนด้วย ต้องนับว่าอุตสาหกรรมโลหะของไทยได้ถูกส่งเสริมโดยศาสนาแท้ๆ ถัดจากบรอนซ์ก็มีการทำทองคำและเงินให้เป็นของใช้ซึ่งข้อนี้ศาสนาก็อุ้มชูอยู่เหมือนกัน